สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักและเคารพครับมื้อนี้ผมจ่าพงศ์สารคามจ่าเถาะเมืองอุดรและกฐากูร อัมพะวารายการลูกอีสานก่อนเฮาสิมาพ้อข่าวมื้อนี้ไปฟังทางสำนักงานอัยการสูงสุดเพิ่นสิแถลงอีหยังไปเบิ่งหน้าจอพร้อมๆกันแล้วกลับมาหาพวกเฮาครับพี่น้องครับ
ครับ
ฟ้องนะครับให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนกรณีที่ท่านหัวหน้าคณะทำงานท่านวุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์ออกมาบอกว่าพยานหลักฐานยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ แสดงว่าคณะทำงานในการนี้มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงถูกต้องไหมฮะ
คือขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของการทำงานของคณะทำงานผู้แทนฝ่ายการสูงสุดนั้นนะครับในการร่วมกับคณะกรรมการปปช.คณะทำงานของฝ่ายกรรมการปปช.รวบรวมพยานหลักฐานไม่สมบูรณ์นั้นนะครับ ในการตกลงในการประชุมกันนะครับเมื่อคราววันที่ 25 ธันวาคม 2557 นั้นนะครับได้ที่ประชุมนะครับของคณะทำงานฝ่ายอัยการสูงสุดได้มอบหมายให้กับพนักงานอัยการจากสำนักงานการสอบสวนซึ่งเป็นคณะทำงานในฝ่ายอัยการสูงสุดนะครับเป็นผู้ที่ไปดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานร่วมกับทางฝ่ายคณะทำงานของฝ่าย กรรมการปปช.นะครับและคณะทำงานของ ทางฝ่ายอัยการสูงสุดที่ได้รับมอบหมายก็ไปดำเนินการตามที่ได้มีการมอบหมายนั้นแล้วนะครับในประเด็นนี้ในการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ถือว่าคณะทำงานฝ่ายการสูงสุดได้รับทราบหมดแล้วครับ
แล้วจะยื่นฟ้องภายในเดือนกุมภานี้ทันไหมคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่การตรวจคำฟ้องนะครับโดยท่านอัยการสูงสุดนะครับที่จะดำเนินการในขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็จะมีการ ตั้งในส่วนของคณะทำงานที่จะดำเนินการในชั้นศาลนะครับท่านก็คงจะพิจารณาต่อไปนะครับในเรื่องนี้นะ
สรุป ข้อหาความผิดนี่ก็ตามหลักก็157ก็และมาตรา123/1ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับตามที่คณะกรรมการปปช.ตั้งข้อกล่าวหามานะครับ
แล้วหนังสือที่ทางคุณยิ่งลักษณ์ได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมมาพิจารณามากน้อยแค่ไหน
ครับขออนุญาตเรียนชี้แจงในประเด็นนี้นะครับเนื่องจากว่าหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนะครับทางฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้ยื่นมานะครับถึงท่านอัยการสูงสุดภายหลังที่ท่านอัยการสูงสุดนะครับได้มีความเห็นในเรื่องการตั้งคณะทำงานร่วมแล้วก็มีประเด็นนะครับที่ได้ตกลงกับทางปปช.ตามมติที่ประชุมนะครับที่ท่านเห็นชอบด้วยในการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมรวมทั้งสอบพยานบุคคลเพิ่มเติมดังที่ท่านมีความเห็นไปแล้วนะครับหนังสือร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย ยื่นต่อท่านในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นที่คณะทำงานทั้งสองฝ่ายจะดำเนินการเนี่ยท่านอัยการสูงสุดท่านไม่มีอำนาจที่จะดำเนินการต่อไปแล้วครับ เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะทำงานที่ตั้งมานะครับ
เท่ากับการประชุมในวันจันทร์ที่ 26 นี้ที่ท่านวุฒิพงศ์บอกว่าจะเป็นการประชุมระหว่างอัยการก็ต้องยกเลิกไปถูกต้อง
ครับในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับ
อ๋อพูดคุยกัน
ครับ
ทำความเข้าใจกัน
คือไม่ใช่งั้นนะคือในผลของการพิจารณาของท่านอัยการสูงสุดตอนนี้ถือว่าท่านมีความเห็นในทางคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านอัยการสูงสุดเป็นคำสั่งฟ้องวันที่เท่าไหร่
ท่านได้พิจารณา มีความเห็นลงนามในวันนี้เอง ครับ
ช่วงเช้า
ช่วงเช้านี่เองนะครับท่านต้องตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดนะเพราะเอกสารที่มีอยู่ในสำนวนการไต่สวนของปปช.นะครับที่ส่งมารวมทั้งเอกสารเพิ่มเติมที่เราขอมาได้เนี่ยรวมแล้วก็ประมาณเกือบ 4,000 หน้านะครับท่านต้องพิจารณาโดยละเอียดรอบคอบนะครับขอเรียนให้ทราบว่านะครับในส่วนการพิจารณาของท่านอัยการสูงสุดนั้นนะครับท่านให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายท่านยึดหลักว่าในการทำงานในส่วนของอัยการนะครับท่านก็พิจารณาในส่วนนี้นะครับโดยตั้งใจจริงในการที่จะพิจารณาด้านพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ท่านก็ดูในส่วนของการดำเนินการนะครับถูกต้องนะครับครบถ้วนในประเด็นนี้นะฮะนอกจากนั้นในการพิจารณาของท่านท่านยังได้ยึดหลักนะครับ รอบคอบรวดเร็วนะครับ ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมนะครับทั้งทุกฝ่ายนะครับเพื่อให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชนนะครับ
แล้วการยื่นฟ้องนี่ต้องแจ้งคุณยิ่งลักษณ์ไปยื่นฟ้องตัวต่อศาลฎีกานักการเมืองโดยตรงหรือเปล่า
ครับ ในหลักการแล้วในส่วนการดำเนินการนะฮะคือทาง อัยการสูงสุดนะครับท่านคงจะแจ้งไปที่คณะกรรมการปปช.ให้ดำเนินการในส่วนนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับคือในการฟ้องคดีอาญานะครับต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ จะต้องมีตัวโดยทั่วไปในหลักการฟ้องคดีอาญาแต่ในกรณีนี้มีข้อยกเว้นนะครับอัยการสูงสุดท่านสามารถฟ้อง นะครับผู้ถูกกล่าวหาเป็นจำเลยต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองได้โดยไม่ต้องส่งตัวผู้ต้องหาแต่ต้องระบุที่อยู่ที่แท้จริงนะครับให้ชัดเจนถูกต้องในคำฟ้องด้วยนะครับ
หมายความว่าในวันฟ้องไม่จำเป็นต้องนำตัวคุณยิ่งลักษณ์ไปแสดงต่อศาลแต่ว่า ภายหลังถ้าเกิดยื่นฟ้องแล้วให้ศาลออกหมายเรียกคุณยิ่งลักษณ์มาศาลอีกทีหนึ่ง
ครับคือในข้อกำหนดเกี่ยวกับการดำเนินคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนะครับพ.ศ. 2543 ข้อ 8 นะครับในการดำเนินการในการฟ้องเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องนำตัวผู้ต้องหาไปศาลก็ได้สามารถที่จะยื่นฟ้องได้นะครับในประเด็นนี้นะ
แล้วอัยการจะคัดค้านการให้ประกันตัวไหมคะเช่นการห้ามเดินทางนอกประเทศเพราะจะเหมือนกรณีของคุณทักษิณ
ในส่วนนี้ก็คงจะต้องพิจารณาต่อไปก่อนนะครับประเด็นแรกก็คือว่าในขั้นตอนในการที่จะดำเนินการฟ้องนะครับขอพิจารณาในส่วนนี้ก่อนเพราะอย่างณขณะนี้ทางท่านสุดก็มีความเห็นแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของคณะทำงานที่ท่านมอบหมายที่ท่านได้ตั้งขึ้นจะเป็นผู้ดำเนินการจัดทำคำฟ้องนะครับแล้วก็ เสนอท่านพิจารณาอีกครั้งหนึ่งท่านก็จะเป็นผู้ลงนามในคำฟ้องเองนะครับที่ยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะลักษณะของการจัดทำคำฟ้องนี่จะไม่เหมือนคดีอาญาทั่วไปนะครับ
และการฟ้องวันนี้ดูเหมือนจะสอดคล้องกับที่ทาง การเมืองเองกำลังจะลงมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์
ครับนั่นก็เป็นการแถลงนะครับของทางอัยการเพิ่น
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งสรุปออกมาแล้วนะครับทางอัยการสูงสุดเองก็มีความเห็นในการ สั่งฟ้อง
ครับ
นะครับในโครงการทุจริตจำนำข้าว
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางอัยการเพิ่นก็มีความเห็นให้ทางปปช.
ครับ
ไปรวบรวมพยานกลับมาใหม่แล้วก็ตั้งคณะทำงานร่วม
ครับ
จนวันนี้นะฮะถ้าแบ่งกรณีของโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยก็จะมีกระบวนการทางกฎหมายกับกระบวนการทางการเมืองนะครับพี่น้องก็อย่าสับสนกระบวนการทางกฎหมายก็คือเข้าสู่กระบวนการของอัยการไปศาลนะครับเพื่อที่ในเรื่องของการกระทำความผิดกฎหมายอาญาในโครงการจำนำข้าว
อืม
นะครับส่วนกระบวนการทางการเมืองก็คือสนช.มือนี้นะครับวันที่ 23ก็สิมีมติจังใดก็พี่น้องก็ติดตามเอานะครับ
ครับ สายๆจักหน้อยนะครับประมาณ 10
ฮะ
ครับ
โมงเช้านะครับพี่น้องก็สิได้เบิ่ง
สิมีภาคเช้ากับมีภาคบ่าย
ครับ
บรรยากาศสดๆ
ภาคเช้ากับสี่สองคน
ครับ
นะครับย้ำตอนบ่ายก็คือท่านนายกอดีตนายกยิ่งลักษณ์อีกคนหนึ่ง
ฮะ ครับ
นะครับก็ถือว่ามื้อนี้เป็น3หวยสิออกมาจังไดอันนั้นเฮาก็บ่ได้เอาใจซอยทั้งไหนนะครับแล้วแต่ตามเนื้อผ้าเพิ่นสิพิจารณาไป
ครับ
อัยการสูงสุดก็คืออัยการก็คือเฮานี่แหละครับไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจส่งสำนวนมาอันนี้ก็คือระบบกล่าวหา
อืม
นะครับระบบกล่าวหากับมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ครับ
นะครับคือเพิ่นส่งไปอัยการก็คือตะกร้าตะแกงเป็นผู้กล้อนเป็นผู้ร่อนว่าคดีนี้มีมูลบ่นะครับพอต้องถามทนายเพิ่นทนายเพิ่นนั่งอยู่ข้างๆ
อืม
ครับ
นะครับคือถ้าคดีมีมูลเพิ่นก็สิส่งต่อสำนวนไปต่อศาลว่าสิเห็นควรว่าสิฟ้องหรือบ่ฟ้องอ่ะอันนี้พี่น้องก็ใจจดใจจ่ออยากรอฟังเพราะว่ามันเป็นคดีใหญ่ระดับประเทศเพราะว่าสร้างความเสียหายกับชาติบ้านเมืองเป็นจำนวนหลายแสนล้านนะครับอ่ะเข้ามาเบิ่งมือนี้นะครับช่วงวันนี้ในอดีตเขาลองย้อนไปมือนี้แหละครับเมื่อปี
ครับ
2424 นะครับเป็นมือประสูติของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินพระนามเดิมเพิ่นก็ชื่อว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรชยากรถือว่าเป็นราชโอรสองค์ที่ 35 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมันดาวาสหรือนามสกุลก็คือกัลยาณมิตรต้นสกุลฉัตรชัยทรงเป็นช่าง ทรงเป็นทหารช่าง แล้วก็ได้ทรงนำรถจากดีเซลเข้ามาใส่เป็นประเทศแรกในประเทศทวีปเอเชียเฮาแล้วก็ทรงเป็นผู้บัญชาการกรม รถไฟหลวงเป็นพระองค์แรกและก็นอกจากนี้ยังทรงเป็นผู้วางรากฐานเรื่องการบินเรื่องการไปรษณีย์โทรเลขและก็ได้จัดตั้งสถานีวิทยุได้ทรงสร้างถนนหลวงและก็สะพานหลายแห่งเช่นสะพานพระพุทธยอดฟ้าแล้วก็สะพานพระราม6เป็นต้นมานะครับแล้วก็ครบรอบอีกเนี่ย
ครับ
กอสอามีจะจำเลยว่า
โอ้ฮะ
อยู่สวนผึ่ง
ครับ
เมื่อนั้นก็จื้อได้ว่ากอสอามีนี่นะครับ
อืม
ได้จับโตนักศึกษาได้จับโตประกันอยู่ที่โรงพยาบาลสวนผึ่งราชบุรี
ครับ อืม
เมื่อนั้นผมจำได้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรย่อมเอาตัวเจ้าของเนี่ย
เป็นตัวประกัน
ไปเป็นตัวประกัน
อืม
นะครับตอนนั้นเขาก็เรียกร้องว่าให้ไทยนี่ซอยเหลือ
ครับ
นะครับคือมันก็มีข้อพิพาทเกี่ยวกับประเทศพม่าเพิ่นบอกว่าอยากให้ปล่อยองซานซูจีอยากให้ปล่อยนักโทษทางการเมืองสรุปแล้วซุมมื้อนี้ถูกวิสามัญถือขาทิมเนี่ย
อืม อืม อืมฮะ
แล้วก็เฮ็ดให้พยาบาลอยู่โรงพยาบาลสวนผึ่งอดข้าวอดอาหารภาพมือนั่นเนี่ยผมก็ต้องชื่นชมท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับถือว่าใจกล้าหาญ
ครับ อืม
คักอีหลีผมนึกถึง
ย่อมเป็นตัวประกันนะครับ
ย่อมเป็นตัวประกันครับอ่ะเข้ากับไปข่าวต่อไปเลยครับ
อืม ครับโดยเฉพาะนะฮะบัดนี้ไปเบิงเมื่อวานนี่เขามีการนำเสนอข่าวนะครับพี่จ่าถอกรณีคลิปของคนใจร้ายนะครับยิงสุนัขที่อยู่บริเวณ เซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
บัดนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็มีคนมามอบตัวนะครับเพื่อต่อสู้คดีแต่ว่าเบื้องต้นเพื่อนให้การปฏิเสธนะครับบอกว่าบ่ได้เหตุไปเบิ่งข่าวนี่นะฮะเพิ่นบอกว่ามือปืนยิงสุนัขนะครับที่ซื้อบื้อเนี่ยนะฮะเป็นซื้อสุนัขที่พี่น้องเพิ่นตั้งให้นะฮะเพิ่นเขามอบตัวนะครับที่สน.โชคชัยชื่อว่าคุณวิทยานะครับคุณวิทยาบุญลือลักษณ์นะครับอายุ32 ปี ก็ถือว่าเป็นผู้ก่อเหตุใส่อาวุธปืนยิงสุนัขขาวด่างหรือเจ้าซื่อบื้อเนี่ยนะฮะที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลเวิลด์นะครับลาดพร้าวถนนลาดพร้าวการเดินทางมาพร้อมทนายความครับเพื่อเขามอบโตนะครับกับพันตำรวจเอกนามเพชรทรัพย์อุดมครับพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสน.โชคชัยนะครับจากนั้นนะครับพันตำรวจเอกชัยรบนะครับจุนวัฒน์ผู้กำกับการสน.โชคชัยและกะพันตำรวจโทสิทธิศักดิ์นาคามาศก็ได้ร่วมกันสอบปากคำนายวิชานะครับภายหลังการสอบปากคำในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวไปส่งศาลอาญาถนนรัชดาซึ่งทางญาติและทนายความก็ได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นประกันตัวนะฮะที่ชั้นศาลต่อไป ทางด้านพันตำรวจเอกนามเพชรเพิ่นก็กล่าวครับว่าหลังจากมีการแจ้งความเอาผิดจากผู้เสียหายกรณีมีผู้ใส่อาวุธปืนยิงสุนัขพันทางเพศเมียชื่อขาวด่างนะครับหรือซื่อบื้อเนี่ยนะฮะบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวก็ทำให้สุนัขตัวดังกล่าวเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับซึ่งมีคลิปขณะก่อเหตุถูกโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีการแชร์ภาพเป็นวงกว้างเนี่ยนะฮะโดยเหตุเกิดในช่วงกลางดึกของวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาได้เดินทางมาพร้อมญาติและก็ทนายความมามอบตัวสู่คดีซึ่งทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แจ้งข้อหาไป3ข้อหานะฮะข้อหาหลักๆก็คือความผิดฐานทารุณกรรมต่อสัตว์หรือฆ่าสัตว์โดยให้ความ โดยได้รับความทุกขเวทนาอันบ่จำเป็นตามพระราชบัญญัติป้องกันทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพของสัตว์พ.ศ. 2557 ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะและก็ยิงปืนซึ่งใช้ดินปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนและก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับและก็พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรตามพรบอาวุธปืนโดยในชั้นสอบสวนนะครับผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธและก็บอกว่าสิขอไปให้การในชั้นศาลนะครับ
หมาเป็นหมาเจ้าถิ่น
ครับ ครับ
มันบ่เคารพแขกครับก็เลยมันใส่ ซักปืนออกมายิงซะ
เพิ่นกับหมามันแล่นน้ำรถบอกง่ายๆก็
ครับ
ครับ
คือจังสีศูนย์นั่นแหละเบิ่งส่งนะครับ
ครับผมเพิ่นกับไปยิงหมา
ครับ
คือกระทำการไปโดยบ่สมควรแก่เหตุภาษาซ้ำหมา
อืม
ยกมือยกจังซี่มันก็แล่นแล้ว
ไล่ไปก็ได้ครับ
หนึ่งเป็นคนอย่าไปซ่าหมา
ครับ
นะครับเว้าก็เอิ้นว่าเว้าน้ำหมาหมาเลียปาก
อืม
ครับ
เว้าน้ำสากสากฟาดหัว
อืม
เว้าน้ำผัวมีลูกซ้ำ
ถ้าซ่าหมากับไปกัดน้ำหมานะครับ
ครับผม ครับทางหมาหมายางว่าแต่สุภาษิตเป็นว่าทางเสือเสือก็ต้องเดินนะครับมันมีหลายผู้หลายคนนะครับนอกเรื่องแหน่จักหน่อยนะครับกินข้าวโตสัวความเพิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งแกนนำทั้งอุดรพุ่นล่ะครับเพิ่นบอกว่าถ้าสนช.ถอดถอน
ครับ เป็นยังไงบัด
นายกยิ่งลักษณ์นะครับเพิ่นบอกว่ามีการนองเลือดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็สิปลุกระดมคนเสื้อแดงขึ้นมาสู้นะครับ
โอ้ ครับ
โอ้
พี่น้องให้ ฟังหูไว้หูนะครับ
ขวัญ ขวัญขวัญใส ขวัญใส ตั้งแต่ยางกะสิเอาตัวบ่รอดใส่ไม่เท่าคำหลวงคุบาปากกระเบี้ยวล่างงางคนเฮ็ดบ่
ครับ
ครับ
ดีนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ยางน้ำเขาบอกว่าบ่มีหมาหน่อยยางน้ำจักตัวว่าซั่น
โอ้เป็นจังซั่น
ครับ
โอ้ขวัญใส
ผมบ่ให้ค่านะครับคนพ่อปันนั้นนะครับผมบ่เอ่ยซื้อมันพร้อมกระไดปากผมเสนียดปากนะครับแล้วก็หลายผู้หลายคนนะครับบอกว่าคนที่สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านกับเมืองพวกม็อบนกหวีดอ่ะมาเป่านกหวีดมาสั่นไล่คนดีออกไปแล้วนะครับแทนที่เช้าหน้าสีได้เขา
ครับ ครับ
ทุกเม็ดเงิน5 บาท
ฮะ
บาทนี้ไล่แล้วหนีไปบวชมาสั่นครับเฮาบ่ได้มาไล่คนบ่ดีนะครับเฮามาไล่คนซัวออกไปแล้วก็ให้คนดีเขามาบริหาร
ครับ ครับ
แม่น
เงินก็เลยได้ให้ชาวนานะครับพี่น้องเสื้อแดงให้ฟังดีๆนะครับ
ครับ
เฮาบ่ได้มาซับให้ตีพี่ให้ห่างต่อไปนี่เฮามาปองดองนะครับ
ครับ
ให้ผู้รักผู้ใหญ่ประเทศบ้านไปเฮาอย่าไปหลงสนเจ้าของนะครับ
ครับ เบิ่งเหตุเบิ่งผล
อย่าไปเสียซุ้มที่มันนั่งอยู่หน้าจอซุ้มที่มันเหยาะให้พี่น้องผิดกันซุ้มโมยนั่งอยู่หน้าจอย้ำที่เป็นที่ตายซุ้มนั่งอยู่หน้าจอจังอีอ้วนๆจังอีจอยอีเหี่ยวนั่น
ฮะ ครับ
มันบ่ได้ไปนั่งอยู่หน้าจอน้ำพี่น้องเสือแดงเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปเสือเขา
ครับผม
เงินพี่น้องเงินจำนำเขาจนเหตุให้พี่น้องต้องผูกข้อตาย
ครับ
พี่น้องต้องจำมือที่ลูกหลานชาวบ้านที่คนเสือแดงต้องผูกข้อตายย้อนโครงการจำนำเขาโครงการเนี่ยมันดีแต่ว่าส่วนที่โกงประเทศชาตินะครับเอาเข่ามาขายนะครับคุณก็เอาเข่าไปขายให้พี่น้องขายให้พี่น้องแล้วก็เงินไปใส่ล่ะก็เอาเงินมาให้พี่น้อง
ครับ อืม ครับ
ครับ
เลยอย่ามาอ้างว่าเป็นย้อนผู้นั้นย้อนผู้นี้
ครับ
นะครับเจ้าของซัวแล้วนะครับพี่น้องก็ต้องเป็นเสียหัวมันซุ้มนางอยู่หน้าจัอมันตัวพี่น้องเท่านั้นครับ
คร บ ซัวก็อย่าพึ่งตินะครับดีก็อย่าพึ่งย่องนะครับพี่น้องครับเบื้องตอนจบนะครับต่อไปพอจีโอ้มันแมนความกำนั่นแมนความพี่น้องมาออกมาเป่านกหวีดอีหลีนี่นะครับพี่น้องจำได้บ่ผมเล่านิทานเรื่องนกกระสานะครับ
ครับ ครับ
ผมก็บ่อยากบอกว่านั่งนกยิ่งลักษณ์กับทักษิณเปรียบมันนกกระสาแกนั่นแหละ
ครับผม
เอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้อง
นะครับให้ใต้ตองดีๆนะครับ
มันที่มีหลายนกถึงมีนกกระสา มีหอนนกแสกคุณตัวนี้
ครับผมแล้วมันมีอีนกเขา
เออ
มีหอนนกอีนกเขาแมว
แมวอีเหี่ยวอีเหี่ยวยังมือแรกนะที่นี่ความจริงนะครับอีนั้นโอ้ยเหี่ยวจัดเลยนะครับ
เออ
ข่อยเสียดายเป็นทั้งด็อกเตอร์เป็นหอดรองศาสตราจารย์ข่อยเสียดายสถาบันการศึกษาที่สั่งสอนคนมาให้มี
เออ ครับ
ครับ
ความรู้แต่กลับมาเฮ็ดซัว
อืม
มาตั๋วพี่ตัวน้องย้อนได้เงินเขา
ฮะ
ครับคอยอยากให้อีอันนั้นมาโตกับพี่ปุรัชดาที่เฮานะครับอีนั่นนะครับเหี่ยวพ่อปันกันเลยเหี่ยวพ่อปันกันว่าเหี่ยวพ่อปันกัน
โอ้ยบ่ตกไปกับรัฐ กับรัชดาพรเนี่ย
เอาคนเหี่ยวต่อเหี่ยวมาสู่กันนะครับ
บ่ แม่นบ่
เว้าหยอกเว้าหยอก
เอา เบาหยอกละเอียดเด้อนะครับความคืบหน้ารถตู้นะครับนสมราชภัฏนะครับโคราชตกเขา
<laughs>
เจ็บ8รวยนะครับ
แปดลาย
8ไร่นะครับโอ้ยว่ามันเจ็บ8รวยว่าแม่นตัวนี้พี่น้องเจ็บ8ไร่ขออภัยครับ
เออ
ทั้งหมดปลอดภัยแล้วนะครับขอแสดงความดีใจนำกับพี่น้องนะครับความคืบหน้ากรณีรถตู้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมากลับจากศึกษาเบื้องงานที่จังหวัดลำปางประสบอุบัติเหตุเสียหลักครับตกเหวข้างทางนะครับเขตพื้นที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับเป็นเหตุให้นักศึกษาได้รับบาดเจ็บ8รายนะครับ8คนนะครับในจำนวนนี้มีนักศึกษาได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายนั่นนะครับนายเรื่องชัยบุญศักดิ์รักษาการอธิบดีมหาวิทยา
ครับ
วิทยาลัย
ลัยราชภัฏนะครับนครราชสีมาเพิ่งกล่าวถึงความคืบหน้านะครับหลังจากทราบข่าวกลุ่มนักศึกษาประสบอุบัติเหตุเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3นะครับโปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์นะครับสถิติประยุกต์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาทั้งเบิดเพิ่งก็ได้เดินทางนะครับไปศึกษาในพื้นที่หลายจังหวัดภาคเหนือร่วมกับนักศึกษาทั้งเบิดนะครับจำนวน127คนโดยใช้ยานพาหนะเป็นรถบัสนะครับเพิ่นว่า ขันรวยก็คือสิใส่นี่ไอ้ยังก็ละเครื่องบินคือยังเน้นค่ำแล้วนะครับอันใส่
ครับ
ครับ
ยานพาหนะคือรถตู้นะครับพี่น้องครับ4คันนะครับรถบัส2คันรถตู้4คันออกเดินทางตั้งแต่วันที่18มกราคมนะครับมีกำหนดเดินทางกลับถึงจังหวัดนครราชสีมาวันที่22แต่แล้วกับประสบอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
ครับ
ครับขอแสดงความดีใจนะครับเพราะว่าบ่ตายจักคน
ขอแสดง ครับผม
อืม
แต่ว่าปลอดภัยเบิด
ครับผมเฮาก็ดีใจน้ำที่คนบ่เป็นหยังก็เสียใจเฮาก็บ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแม้แต่
ครับ
ครับ
ครั้งเดียว
ครับ
เอานะครับบัดนี้มาเบิ่งไทยรัฐบ้างนะครับเพิ่นว่าจังไหนพบกำนันในดวงในจังหวัดอ่างทองว่าท่านว่าเพิ่นว่าสร้างความฮือฮากับการคล้องพระเครื่องพ่วงใหญ่เพิ่นบอกว่าคล้องรอบข้อกว่า200องค์นะครับออกไปตรวจสอบตรวจตาเยี่ยมลูกบ้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทราบชื่อว่านายธนบดีใจอ่อนอายุ47ปีเป็นกำนันบ้านแขนะครับบ้านเข้นี่แหละคอยเอื้อนบ้านแข
ครับ
นะครับกำนันตำบลป้างิ้วอำเภอเมืองอ่างทองนี่แหละครับนายธนบดีเปิดเผยว่าสาเหตุที่ตนต้องคล้องพระเครื่องจำนวนมากเพราะว่าเวลาตนออกไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องป้องปายก็ได้มีชาวบ้านมอบพระให้และก็ตลอดมาหลายปีและก็เมื่อลูกบ้านเพิ่นเห็นเขาก็เลยคอยถามตนอยู่เสมอว่าพระเครื่องที่ลูกบ้านให้มานั่นกำนันเอาไปเก็บไว้หม่องใดตนเองนะครับก็เลย ต้องบอกว่านี่แหละบ่ได้เอาไปใส่นะครับเอามาหอยอยู่ข้อเพราะว่าพี่น้องถามเนี่ย
ครับ
ทั้งด้านนางพระเย้าอินดำครับอายุ61 ปีเป็นลูกบ้านเพิ่นบอกว่าท่านกำนันเนี่ยนะครับเป็นคนมีจิตใจดีมีเมตตาชอบซอยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับบ่ว่าลูกบ้านสิเดือดร้อนเรื่องหยังเพิ่นก็คอยประสานงานให้ คนก็เลยหักก็เลยเอาของมาฝากนะครับห้วยของผมถ้ามันเจ็บไว้ผมก็ได้หลายซ้ำนี่แหละครับตอนชุมนุมนี่นะครับว่าไม่ได้สองเข่งไปแล้วแต่ว่าผม
อืม โอ้ย มือกำนัน ครับผม
เป็นคนใจดีคือกัน
ครับ
ผมก็มอบให้ผู้อื่นต่อไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวความใจดีของผมผมยังอยู่ 3-4 องค์แต่ว่าบ่
ครับ
ครับ
ไปหยังครับก็คือหลายหลายองค์เนี่ยมันจะเป็นรักษาพระถ้าจะพระเสียโอ้ยองค์นั้นไปไสนอองค์นี้ไปไสนอ
อืม
ฮะ
แต่ขันองค์เดียวแขนอยู่คอเนี่ยพระรักษาแต่เนี่ย
ครับ
ครับผมอย่าเอามือไปปิดนมแล้วไปหยอกลูกบ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากำนันปิดข้างนี้แล้วหนูจะดูดข้างไหนจะไปว่าจังสันเด้อครับเด้อนะครับมันเป็นเรื่องเป็นเล่าเด้อนะครับหยอกกับหยอกกันมันเป็นจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ถ้ากำนันเอามือปิดข้างนี้แล้วหนูจะดูดข้างไหนอย่าไปว่าจังสันนะครับ
ครับผม อ่ะน้องตั้มไปข้าวต่อไป
ครับ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ
นะครับ ครับ
ครับ
เรื่องแปลกเรื่องของความเชื่อของคน
เพิ่นบอก ชาวบ้านเอาไหมานี่นะครับ
อืม ฮะ
ครับผม
เพิ่นก็เอามาเก็บไว้
ครับผม
ครับ
เก็บไว้แล้วพี่น้องก็ถามย่างไปเบิ่งพี่น้องก็ถาม
อืม ฮะ
ครับ
พระเอาไหย่างบ่เพิ่นก็เลยมาห้อยไว้เบิดนะครับ
ครับ เออ
นี่แหละพ่ต้องถามว่าท่านว่า
กลายเป็นพ่วงบักง่ายปะเนี่ย
ครับ
ครับผม
ครับ
คุณพระรักษานะครับ
คุณพระรักษา
ไปเบิ่งข่าวนี้กันบ้างนะครับมื้อวันก่อนนี่เขาก็เว้าเรื่องของการขุดค้นพบโครงกระดูกและก็วัตถุโบราณนะครับวันนี้ก็พบอีกแล้วนะฮะเป็นการขุดค้นพบที่จังหวัดสระแก้ว
พบอยู่ไสบ้านนี่ บ้านแม่น้องมิน
นะฮะ บ้านแม่น้องมินนะฮะไปเบิ่งกันครับจากไทยรัฐเพิ่นบอกว่าขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณและก็เครื่องใส่จำนวนมากนะฮะ
ครับ
ที่จังหวัดสระแก้วหมดแล้วครับใกล้ปราสาทสดกก๊อกธมนะฮะ สดกก๊อกธมห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาเพียง1 กิโลเมตรเท่านั้นคาดอายุก็ประมาณ 1,000 ปีนะครับชาวบ้านก็แห่นำดอกไม้ธูปเทียนนะครับตาม ลักษณะสไตล์ของชาวไทยนะฮะเอาดอกไม้เอาธูปเอาเทียนเนี่ยนะครับไปขอโชคลาภนะครับนี่ใกล้สิเข้ามาอีกแล้วนะครับ1งวดขณะที่กรมศิลปากรก็เตรียมเข้าตรวจสอบในพื้นที่นะครับคุณชัยวุฒิดนัยฮะสวัสดินฤนาถนะครับในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วก็ได้รับแจ้งจากนายสมศักดิ์คำสุขสวัสดิ์นะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ตำบลกุดผือ บ้านกุดผือตำบลโนนหมากมุนนะฮะโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงว่าชาวบ้านก็พบโครงกระดูกมนุษย์และก็เครื่องใส่โบราณจำนวนมากจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจโทวิชาญจิตยานันท์สวสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.โคกสูงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งที่เกิดเหตุนะฮะอยู่ในบริเวณทงหน้าครับบ้านกุดผือนะครับชาวบ้านก็20 คนก็กำลังซอยกันนำโครงกระดูกมนุษย์และก็เศษหม้อไหถ้วยซ้ำดินเผามีดและก็ขวานเหล็กโบราณที่ขุดมาได้นำมาวางเรียงรายอยู่บนแปลงนานะฮะจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยขุดพบโครงกระโหลกนะโครงกระโหลกสนอกศีรษะมนุษย์นะครับจำนวน4หัวนะฮะนอกจากนั้นก็เป็นกระดูกแขนขาเนี่ยฮะหม้อไหทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะบัดที่นี่ฮะนายหัดผงธุลีครับอายุ65 ปีเพิ่นก็บอกว่าที่หน้าแปลงดังกล่าวนี่มีเนื้อที่9 ไร่ ตนเนี่ยเช่าได้นะครับจากชาวบ้านเพื่อทำนามาเป็นเวลา3 ปีแล้วเพราะปีนี้ตนได้จ้างรถแบ็คโฮนะครับมาทำการปรับหนาดินก็เลยพบโครงกระดูกดังกล่าวเนี่ย
อืม ครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้อง
อ่ะเฮาพักเบรกจะครู่แล้วมาพอกันช่วงที่2ของรายการครับ
ครับ ครับ